สวัสดีท่านผู้ปกครอง โรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์ทุกท่านค่ะ ดิฉันนางกาญจนาคล้ายพุทธผู้อำนวยการโรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การประชุม ผู้ปกครองประจำปีการศึกษา 2565 นะคะ ปีนี้ต้องกราบขออภัยที่เราไม่สามารถที่จะจัดประชุมในรูปแบบของออนไซต์ที่จะได้พบเจอกันหน้าตากันจริงๆนะคะเพราะว่าด้วยมาตรการ ในเรื่องของการเว้นระยะห่างซึ่งจำนวนคนของเราเนี่ยจำนวนมากนะคะก็เลยขออนุญาตให้ท่านได้ไปประชุมนะคะโดยใช้ห้องเรียนเป็นพื้นฐานและที่สำคัญท่านก็จะได้เห็นห้องเรียนนะคะของลูกๆที่จะมาเรียนในปีการศึกษานี้ด้วยนะคะ สำหรับในช่วงแรกนี้ผอ.ก็อยากจะขออนุญาตนำเรียนนะคะในเรื่องของนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการในเรื่องของการเปิดเรียนพร้อมกันทั่วประเทศโดยเริ่มวันที่ 17 พฤษภาคม 2565 ซึ่งโรงเรียนเราก็จะดำเนินการเปิดในวันนั้นเช่นกันนะคะ สำหรับในการเปิดวันที่ 17 พฤษภาคมนี้เราจะเป็นการเปิดเรียนแบบออนไซต์หมายถึงนักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนตามปกติแต่ของเราขออนุญาต ในช่วงแรกนะคะขออนุญาตเป็น แบ่งเป็นนักเรียนเป็น2กลุ่มนะคะก็คือกลุ่ม A และก็กลุ่ม B ซึ่งขณะนี้ท่านก็ คงได้รับทราบแล้วนะคะว่า บุตรหลานของท่านอยู่ในกลุ่ม A หรือกลุ่ม B นะคะซึ่ง จะได้ประสานงานกับคุณครูประจำชั้นอีกครั้งหนึ่งในโอกาสต่อๆไปนะคะ ในเรื่องของการเปิดเรียนสิ่งที่ผอ.อยากจะ ขอความร่วมมือจากทุกท่านก็คือในเรื่องของมาตรการความปลอดภัยที่จะดูแลลูกหลานในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะซึ่งตอนนี้โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนให้กับเด็กๆนะคะ มารอบเข็มที่1เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นมีเข็ม2ฉีดในช่วงของปลายเดือนพฤษภาคมซึ่งก็จะได้แจ้งให้ท่านทราบในรายละเอียดต่อไปนะคะก็ฝากท่านในเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือในเรื่องของการฉีดวัคซีนของท่านผู้ปกครองเองนะคะซึ่งตอนนี้ก็ ในเรื่องของการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างที่เราทราบกันว่าก็มีวิธีเดียวที่ จะดูแลได้ในเรื่องของการฉีดวัคซีน ในเรื่องของการตรวจ ATK นะคะก็ยังมีความจำเป็นที่พวกเรายังจะต้องดูแลตัวเองในเรื่องของ การตรวจที่จะหาเชื้อนะคะแต่ว่าด้วยภาระอะไรต่างๆทุกคน ก็มี รองรับอยู่แล้วนะคะก็อยากจะขอความร่วมมือให้ผู้ปกครองลอง ใช้วิธีการตรวจ ATK ด้วยตัวเองนะคะหรืออาจจะมีไปสถานพยาบาลก็แล้วแต่ตามที่สะดวกนะคะสำหรับลูกๆก็ไม่จำเป็นจะต้องตรวจบ่อยๆแล้วนะคะรอว่าดูมีอาการหรือเป็นกลุ่มเสี่ยงเป็นช่วงเวลาที่อาจจะ ไปข้างนอกหรือไปพบปะกับผู้คนก็ลองเช็คดูลองตรวจดูนะคะซึ่งณปัจจุบันนี้ก็ตรวจไม่ยากแล้วนะคะก็ฝากในเรื่องนี้ไปด้วย สำหรับในเรื่องที่ พูดถึงในโรงเรียนของเรานะคะ ข้อมูลที่อยากจะเรียนแจ้งให้ท่านทราบก็คือ โรงเรียนของเรานะคะอย่างผู้ปกครองที่มาใหม่นะคะป.1 หรือป.2 หรือระหว่างชั้นที่ย้ายมาอยู่กับเราเนี่ยก็อาจจะยังไม่ทราบข้อมูลนะคะผอ.ก็ขออนุญาตเรียนแจ้งว่าโรงเรียนของเราเนี่ยเปิดเรียนเฉพาะป.1 ถึงป.6 นะคะมีนักเรียนณตอนนี้อยู่ที่ 1,886 คนนะคะเรามีทั้งหมด 6 สายชั้นนะคะก็คือสายชั้นป.1 ถึงสายชั้นป.6 สายชั้นละ 9 ห้องเรียนก็จะเป็นทั้งหมด 54 ห้องเรียนจำนวนครูบุคลากรของเราทั้งหมดอยู่ที่ 95 คนนะคะแล้วก็ครูต่างชาติ 23 คน ก็ถือว่าเพียงพอนะคะมีขาดเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเพราะว่าโรงเรียนเราได้ดูแลจ้างครูมา ช่วยเสริมในส่วนนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูแลในเรื่องของการจัดกระบวนการเรียนการสอนของเราก็ทำอย่างเต็มที่นะคะ ส่วนในเรื่องอื่นๆนะคะจะขออนุญาตให้ท่านผู้ปกครองได้พบกับท่านรองนะคะทั้ง3ท่านซึ่งจะมีท่านรองเดชณรงค์โสนิกรนะคะรับผิดชอบดูแลในเรื่องของการ จะพูดถึงในเรื่องของการรับส่งนักเรียนปัญหาการจราจร การใช้อาคารสถานที่ในบริเวณโรงเรียนความปลอดภัยอะไรต่างๆนะคะอีกท่านหนึ่งก็จะเป็นท่านรองยุวพรแสนจำหน่ายนะคะท่านจะ ดูแลในเรื่องของงานงบประมาณก็จะให้ท่านพูดถึงในเรื่องของการสร้างความร่วมมืออย่างไรนะคะในเรื่องของการเงินการบัญชีนะคะในเรื่องของการรับค่าอุปกรณ์การเรียนเครื่องแบบในวันนี้ด้วยนะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะก็คือ ท่านรองจันทิมาชารีธรรมนะคะท่านเป็น รองที่รับผิดชอบในด้านของงานวิชาการท่านก็จะได้พูดถึงรายละเอียดในส่วนของรูปแบบการเรียนการสอนในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆนะคะให้กับท่านผู้ปกครองได้รับทราบ ทีนี้ในส่วนหลังจากที่ท่านชมตรงนี้แล้วถ้าเกิดมีประเด็นข้อมูลที่อยากจะซักถามนะคะก็สามารถที่จะฝาก ข้อซักถามกับคุณครูประจำชั้นที่อยู่ห้องเรียนได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดี ท่านผู้ปกครอง ที่เคารพรักนะครับผมเดชณรงค์โสนิกรรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไปและบุคคล นะครับวันนี้เป็นวันประชุมผู้ปกครอง ในภาคเรียน ที่ 1/2565 นะครับในส่วนผมนะครับก็จะมีเรื่องที่จะมา ทำความเข้าใจแล้วก็ ชี้แจงให้กับผู้ปกครองทราบก็คือในเรื่องของการจราจรนะครับในช่วงวันเปิดภาคเรียนเป็นต้นไปก็คือทางโรงเรียนนะครับจะอำนวยความสะดวกในเรื่องของ ประตู นะครับทางด้านฝั่งอนุบาลเนี่ยเป็นประตูที่1นะครับ ประตูที่2ก็คือทางด้านบ้านพักครู และประตูสุดท้ายคือประตูที่3ที่เราเข้าออกกันอยู่เป็นประจำ นะครับเราจะอำนวยความสะดวกใดในเรื่อง ให้การรับส่ง นะครับรับส่งของนักเรียน นะครับประตูด้านที่1ก็คือทางฝั่งโรงเรียนอนุบาลเนี่ย นะผู้ปกครองสามารถนะครับจอดส่ง นะครับให้นักเรียนเดินเข้าโรงเรียนตรงนั้นแล้วก็ผ่านจุดเข้ากอง มาได้ นะครับประตูที่2ก็คือในส่วนของบ้านพักครู นะครับตรงนี้ เมื่อผู้ปกครองมาถึงแล้วนะครับจอด นะครับแล้วก็ให้นักเรียนเดินเข้ามาผ่านจุดคัดกรองแล้วผู้ปกครองก็ นะครับสามารถขับรถ นะครับผ่าน รอบๆข้างโรงเรียนแล้วก็ออกทางด้านสะพานสูงได้เลย นะครับแล้วก็ประตูสุดท้ายคือประตูที่3ทางด้าน ที่เราเข้าก็ออกกันเป็นประจำตรงนั้นก็สามารถจอดลงนะครับสามารถจอดก่อน นะครับแล้วก็เปิดให้นักเรียนเนี่ยลงแล้วก็เดินเลาะตามทางนะครับแล้วก็เข้าผ่านจุดคัดกรองเข้าในโรงเรียน นะครับเพราะว่าในส่วนของการจราจรเนี่ย นะครับมันนอกเหนือจากที่เรา สามารถที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ปกครองได้เนื่องจากมีพื้นที่จำกัด นะครับแล้วเราอยู่ในพื้นที่ของ มหาลัย นะครับก็ต้องขอความร่วมมือนะครับให้ผู้ปกครองได้ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในเรื่องของความปลอดภัยตรงนี้นะครับพยายามอย่าขับแซง นะครับพยายามขับให้เป็นในทางเดียวกัน นะครับเมื่อขับส่งนักเรียนที่หน้าประตูโรงเรียนแล้วเนี่ยนะครับทาง มหาลัยเนี่ยจะอำนวยความสะดวกมีวงเวียนแต่ถ้าท่านผู้ปกครองไม่สะดวกนะครับ สามารถขับเลยไปออกทางด้าน สะพานสูง นะครับและ วิ่งเลียบทางรถไฟก็จะไปออกตรงถนนเชียงรากนะครับตรงนี้คือเป็นเส้นทางจราจรเพราะว่า ในมหาลัยเนี่ยมันมีอยู่หลายหน่วยงาน นะครับก็จึง เรียนมาให้ผู้ปกครองทราบในเบื้องต้นนะครับตรงนี้ใน ส่วนของ ช่วงเช้านะครับส่วนช่วงเย็นนะครับเราก็จะเปิดให้แค่2ประตูนะครับท่านผู้ปกครองครับ ก็คือเปิด รับได้คือประตูทางด้านอนุบาลและประตูทางด้านฝั่งโรงเรียนสาธิตนะครับตรงนั้นนะครับช่วงเช้าขออนุญาตเป็น3ประตูแต่ช่วงเย็นเนี่ยขออนุญาตเปิดเพียงแค่2ประตู นะครับ ก็ขอความกรุณาท่านผู้ปกครอง นะครับใช้ความเร็ว ให้ น้อยลง นะครับไม่ควรใช้ความเร็วสูงนะครับชะลอนะครับแล้วส่วน ในช่วงเย็นที่เรามารับนะครับเด็กชั้นป .1 ถึงป .6 นะครับเราก็จะ นัดหมายมารวมกันที่บริเวณโดม นะครับขอความกรุณาขอความอนุเคราะห์ท่านผู้ปกครองนะครับนัดหมายกับนักเรียนก่อนที่จะมาถึง หน้าประตูโรงเรียนนะครับ เราก็จะมีครูเวรเนี่ยประชาสัมพันธ์เรียกให้ นะครับควรจะนัดหมายกันตรงนี้ให้มัน พร้อมเพรียงกันนะครับเพื่อจะได้ไม่เสียเวลาของผู้ปกครองด้วย นะครับส่วนในเรื่องของรถตู้เนี่ยรถตู้เขาจะมาจอดบริเวณ ด้านฝั่งศูนย์บัณฑิตที่กำลังสร้างนะครับแล้วก็จอดตรงด้านรั้วโรงเรียน นะครับซึ่งทางฝ่าย งานจราจรนะครับคุณครูกาญจนพงษ์เนี่ยได้ประชาสัมพันธ์แจ้งให้กับฝ่ายรถตู้ได้ทราบแล้ว นะครับในส่วนของตรงนี้ นะครับผมเดชณรงค์โสนิกรนะครับก็ ขอแจ้งนำเรียนท่านผู้ปกครองเพียงเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะครับถ้าหากมีอะไร นะครับที่จะเพิ่มเติมเสนอแนะให้กับทางโรงเรียนนะครับก็ขอผู้ปกครองนะครับแจ้งผ่าน กับครูประจำชั้นมานะครับทางโรงเรียนก็จะมานำปรับปรุงและเพิ่มเติมแก้ไขในโอกาสต่อไปครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวยุวพรแสนจำหน่าย รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานงบประมาณค่ะ วันนี้จะมาขอชี้แจงเรื่องของการรับเงินให้กับผู้ปกครองได้รับทราบนะคะ ผู้ปกครองจะได้รับเงิน จากคุณครูประจำชั้นเป็นจำนวนด้วยกัน2ยอดด้วยกันนะคะ รายการแรกจะเป็นรายการค่าอุปกรณ์การเรียนค่ะ ผู้ปกครองจะได้รับเงินค่าอุปกรณ์การเรียนจากครูประจำชั้นเป็นเงินสดจำนวน 195 บาทต่อคนนะคะ และในรายการที่2นะคะจะเป็นรายการของค่าเครื่องแบบนักเรียนค่ะ ผู้ปกครองจะได้รับเงินสดจากครูประจำชั้นในยอดเงิน 360 บาทนะคะ หลังจากที่ผู้ปกครองได้รับเงินสดเป็นจำนวน2ยอดแล้ว ก็จะขอความร่วมมือผู้ปกครองนำส่งใบเสร็จให้กับครูประจำชั้นนะคะ ทั้ง2ยอดโดยถัวเฉลี่ยทั้ง2รายการในใบเสร็จได้ค่ะ ทั้งนี้ทางฝ่ายบริหารงานงบประมาณขอความร่วมมือจากผู้ปกครองในเรื่องของการชำระค่าบำรุงการศึกษานะคะ ในปีการศึกษาที่ผ่านมาทางโรงเรียนของเราได้รับทราบถึงความเดือดร้อนที่ผ่านมาของผู้ปกครอง โรงเรียนก็ได้มีนโยบายในการลดค่าบำรุงการศึกษา และสามารถผ่อนผันค่าบำรุงการศึกษาที่ผ่านมาได้ ในเรื่องของการชำระค่าบำรุงการศึกษา โรงเรียนของเราได้เปิดช่องทางการชำระค่าบำรุงการศึกษาด้วยกัน2ช่องทาง ช่องทางแรกก็คือ ผู้ปกครองสามารถจ่ายค่าบำรุงการศึกษาด้วยเงินสดได้ที่อาคารโดมนะคะ หรือห้องการเงิน กรณีที่ 2 ผู้ปกครองสามารถโอนค่าบำรุงการศึกษาผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารได้นะคะ ทั้งนี้ขอความร่วมมือถ้าผู้ปกครองได้ ชำระค่าบำรุงการศึกษาผ่านการโอนนะคะ ขอให้ผู้ปกครอง ส่งสลิปเพื่อเป็นการเน้นย้ำในการตรวจสอบข้อมูลในเรื่องของการชำระค่าบำรุงการศึกษาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทางฝ่ายงบประมาณขอขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวจันทิมาชารีธรรม รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายบริหารงานวิชาการค่ะ การจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษานี้ โรงเรียนเราจะดำเนินการในรูปแบบการแบ่งกลุ่ม AB มาเรียนออนไซต์แบบสลับวันกันนะคะ ครูผู้สอนทุกท่านก็ได้มีการวางแผนเพื่อออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้ครอบคลุมเพื่อที่จะไม่ให้ตกหล่นในตัวชี้วัดหรือคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รวมไปถึงการพัฒนาทักษะและสมรรถนะต่างๆให้กับนักเรียนนะคะ และในรายวิชาหรือสาระที่สำคัญนั้น เราก็มีการจัดกิจกรรม เพิ่มเติมเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพให้เข้มข้นขึ้นนะคะ เช่น กิจกรรมหมอภาษา กิจกรรมตลาดนัดนักคิด แล้วก็ยังมีการเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีตามมาตรฐานของสสวท. ซึ่งจะเป็นเครือข่ายที่จะร่วมพัฒนาในกลุ่มสาระการเรียนรู้ 3 วิชาด้วยกันนะคะ และในส่วนของกิจกรรมที่ไม่สามารถดำเนินการได้ในปีการศึกษาที่ผ่านมา เช่น English Camp Field Trip หรือค่ายในกลุ่มสาระต่างๆนั้นนะคะ โรงเรียนเราก็ได้มีความพยายามที่จะ จัดกิจกรรมอื่นที่สามารถทำได้เสริมเพิ่มเติมให้ เช่นกิจกรรม PTS Summer Fun ซึ่งเป็นกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการด้วยภาษาอังกฤษ ที่ให้นักเรียนทุกคนนั้นสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ตามความสมัครใจในรูปแบบออนไลน์ จัดตลอดเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ในส่วนของกิจกรรมอื่นๆนั้น ก็จะจัดเพิ่มเติมให้ในปีการศึกษา 2565 นี้นะคะ ด้วยรูปแบบและก็ตามที่สถานการณ์จะเอื้ออำนวยค่ะ สวัสดีค่ะ